ลัคกี้ ไปซนที่ไหนมา ลัคกี้ ดูสภาพดิ <laughs> โอนไม่เห็นอีซี่สะดุ้ง
เห็นแล้ว เห็นมันสะดุ้ง
อีซี่บอกไปดีกว่า
พอข้าทุบปุ๊บมันสะดุ้งปั๊บ
เออ ดูอีตัวนี้ดิแสบเกิน
ไปไหนแล้วอีกซี่
อยากจะตี ตีแล้ว ตีแล้วนะ ตีแล้ว ดื้อ ตี ตี ตีดื้อ สกปรก
ว่าใคร
อี ลัคกี้เนี่ย ดูขาดิดำพืด
เดี๋ยวมันก็ลงไปอาบ
ฮะ
เดี๋ยวมันก็ลงไปล้างในอ่างส่วนตัว
ไปโล ไปละ หืม ดูสภาพดิ
เดี๋ยวมันก็ไปล้างในอ่างส่วนตัว
ไปไหน จะไปอ่างจากุซี่เหรอ ฮะ
ลงอ่างกันสิ
ไปลงอ่างปะ แล้วดูอีละ แล้วดูอีซี่ดิ ไม่สกปรกเลยมันไปเล่นตัวเดียวเหรอ ชอบทำสกปรกอะลัคกี้อะ ลัคกี้ เมื่อไหร่จะเลิกซน ฮะ
ว่าถ้าจะยากจะให้เลิกสนถ้าจะยาก
จะอยู่วัดไหม ฮะ ซนนะมันเขี้ยว อีซี่ไปแล้วไปหาคุณยายเหรอ อีซี่ไปแล้ว เสียงจักจั่นร้อง แหม ทำวิ่งตามเขาไป ทำกระเหลี่ยม
ไปอะ
ไปคุกให้ตัวดำทั้งตัวนู่นแหละปะ